จีนพี่น้องจ้า ปรุงเครื่องแล้วค่ะขนมจีนลงไปเลยจ้า โอ้ไร ตำไรได้พี่น้อง นี่ ล้างมือกัน โอ้เต็มครกเลยพี่น้อง ตำขนมจีนเด้อไม่ได้ตำส้มตำเด้อจ้าเด้อนี่ ตำขนมจีนค่ะ อยากกินพี่น้องอยากกินตำขนมจีนแล้วก็อัน เอามีกระถินโรยสินะ อยากกินแบบนั้น ก็จัดเลยค่ะ เดี๋ยวก็จัดเลยค่ะ ต้องซิมยากพี่น้องเพราะว่าซิมน้ำแล้วตอนที่ยายอที่ ไอ เอานมจีนลงกันนะซิมน้ำเรียบร้อยค่ะ อึบ นะเราก็จะมาเทใส่ กระมังเลย เข่งน้อยนึงไอ้ไอ้กระจาดน้อยนึงค่ะเนี่ย จีนกระจาดน้อยนึง อืมนี่พี่น้อง ตำขนมจีน เดี๋ยวจะเอาอันนี้ก็จะเห็นเนาะค่ะ แล้วก็สิโรยด้วย เม็ดกระถินมันพี่น้องเห็นบ่เห็นชัดบ่ซูมให้เบิ่ง แล้วก็เอาเม็ดกระถินโรยไปเลยจ้า กระถินนั้นได้มา หลายเติบอยู่ได้ว่าคือแกะแล้วก็ได้ไม่ได้บ่ไหลวะพี่น้อง นี่ค่ะโรยลงไปเลยค่ะ โอ้ยน้ำลายแตกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่แหละค่ะอันนี้แหละที่ยายยออยากกินแบบนี้แหละค่ะ แบบนี้แหละค่ะมีกระถินจากหน่อยมันหน่อยไปหน่อยนะพี่น้องเนาะ หน่อยไปบ่ค่ะ นี่ เป็นกระจาดเลยอืม พี่น้องมา โอ้ยอันนี้แหละค่ะที่เราต้องการจ้า มีกระถินต้องหลายก็อย่างน้อยยายอว่า นิดหน่อยไป อ่ะค่ะเรียบร้อยค่ะ ตำขนมจีนโรยเม็ดกระถินค่ะ